สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ผู้บังคับการตำรวจจราจรในฐานะคณะทำงานศูนย์ป้องกันและปราบปรามการขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บัณฑิต เปิดเผยถึงกรณีการจับกุมดำเนินคดีโต้งเมืองไทยที่ขับขี่บิ๊กไบค์โชว์ยกล้อ จนเป็นกระแสในโซเชียลมีเดีย ถูกศาลพิพากษาสั่งริบรถบิ๊กไบค์ของกลางพร้อมสั่งจำคุกหนึ่งเดือนโดยโทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาได้ปรากฏภาพจากเพจ Facebook ของโต้งเมืองไทย ต่อมาคณะทำงานสืบสวนข้อมูลพิสูจน์ทราบ จนพบว่าคือนายอิสรายุทธสงวนนามสกุลขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ยามาฮ่า อาร์ เจ็ด ในลักษณะยกล้อบนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีพร้อมข้อความใกล้ถึงวันแล้วเอาหน่อยเชิญชวนชาวแก๊งสองล้อออกมารวมตัวในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด คณะทำงานจึงได้มีการบูรณาการร่วมกับภูธรจังหวัดชลบุรีโดยพันตำรวจเอกภาติกรสอนชัยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและพันตำรวจเอกอรรถพลอิทธโยภาสกุล ผู้กำกับการสภ.ห้วยใหญ่ท้องที่เกิดเหตุสืบสวนสอบสวนจนสามารถติดตามนำตัวนายอิสรายุทธเจ้าของเพจ Facebook และเป็นเจ้าของรถบิ๊กไบค์ในคลิปวิดีโอดังกล่าวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายโดยส่งฟ้องศาลพัทยา ต่อมาศาลมีคำพิพากษาลงโทษปรับ สองพันสี่ร้อย บาทจำคุกหนึ่งเดือน โทษจำคุกรอลงอาญาสองปีและริบรถจักรยานยนต์ของกลาง ด้านพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าคณะทำงานบอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน มีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากทำให้อาจมีการรวมตัวกันเพื่อแข่งรถขับขี่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในวงกว้างคณะทำงานป้องกันและปราบปรามการขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยทั้งการโพสต์ชักชวนเชิญชวนบนสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็ดีทั้งการรวมตัวบนท้องถนนก็ดีจึงอยากประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกการจราจรให้กับประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนารวมถึงป้องปรามไม่ให้มีการฝ่าฝืนกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายเพื่อลดอุบัติเหตุโดยจะปฏิบัติงานตลอดช่วงเทศกาลไม่มีวันหยุดประชาชนสามารถแจ้งเหตุร้ายที่สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเก้าเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ